ที่เสียอะไรก็เสียไป ไม่มีปัญหาแต่อย่าเสียปัญญา
ต่อให้เราสูญเสียอะไรก็ตาม สูญเสียอะไรก็ตามในโลกใบนี้ มันไม่เลวร้ายเท่ากับ การสูญเสีย ปัญญาที่พาพ้นทุกข์ สูญเสียอะไรก็ไม่เลวร้ายเท่ากับสูญเสียพุทธะ สูญเสียปัญญาที่พาพ้นทุกข์ เพราะสูญเสียอะไรมันก็ไม่มีค่าหรอกเพราะมันไม่ได้พาเราพ้นทุกข์ใช่ไหม คุณได้จักรวาลทั้งจักรวาลคุณจะหายทุกข์หรือไง ฮะ ได้สมบัติทั้งโลกนี่เลยได้ทั้งจักรวาลเลยเอา ได้แล้วโหถ้าได้แล้วสุขใจถ้าไม่ได้แล้วทุกข์ใจคุณจะพ้นทุกข์หรือไง วันหนึ่งมันพินาศทุกอย่างมันต้องเสื่อมใช่ไหม <coughs> วันหนึ่งมันพินาศไปทุกข์ไหม ทุกข์ใช่ไหม ถ้าคุณไปติดอยู่งั้นใช่ไหม ได้สมใจอยากแล้วสุขใจวันไม่ได้สมใจอยากก็ต้องทุกข์ใจอยู่ดีนั่นแหละใช่ไหม แล้วสิ่งเหล่านั้นไม่ได้พาพ้นทุกข์เลยมีแต่พาเพิ่มทุกข์ถ้าคุณไปติดอยู่งั้นนะ ใช่ไหมมีแต่เพิ่มทุกข์โอ้โหอยากได้ไม่ได้ก็ทุกข์อยากได้ไม่ได้ก็ทุกข์สูญไปก็ทุกข์ มีแต่ทุกข์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมันไม่กลับมาก็ทุกข์มันไม่กลับมาก็ทุกข์มันไม่กลับมาก็ทุกข์ทุกข์แรงขึ้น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 มันมีประโยชน์สำหรับเราไหม มีไหม ไม่มีเลยใช่ไหม ตกลงมันมีประโยชน์หรือมีโทษอ่ะ มีโทษด้วยซ้ำใช่ไหม ถ้าเราไปติดไปยึด แต่จริงๆมันไม่ได้มีโทษสำหรับเราหรอกเนาะใช่ไหมแต่ใจเราเน่ะไป สร้างโทษให้ตัวเองเองใช่ไหมจะว่าไปจริงๆในโลกใบนี้ก็ไม่มีอะไรมีโทษสำหรับเราหรอก ใช่ไหม ถ้าเราไม่ไป สร้างทุกข์ให้กับตัวเราเองไม่ไปอยากได้สมใจอยากมันก็ไม่มีโทษหรอก ใช่ไหม ไม่ว่าสิ่งดีสิ่งร้ายใดๆในโลกอ่ะถ้าเราไม่ได้ไปอยากได้สุขสมใจอยากคือสุขที่ไม่มีสิ่งเหล่านั้นก็ไม่มีโทษใดๆกับเราใช่ไหมไม่มีอะไรมีโทษกับเราหรอกถูกไหม แต่เราไปคิดว่ามันเป็นโทษเอง ถ้ามันสูญเสียสิ่งที่เราอยากได้ใช่ไหม เราไปคิดว่ามันเป็นโทษ เพราะว่าเราไปติดสุขหลอกสุขสมใจอยากถ้าได้สมใจอยากแล้วสุขใจไม่ได้สมใจอยากแล้วทุกข์ใจ จริงๆในโลกมันไม่ได้มีอะไรเป็นทุกข์เป็นโทษกับเรานะ แต่เรานะไปเป็นทุกข์เป็นโทษ กับเราเอง เราไปสร้างทุกข์สร้างโทษให้กับเราเอง ตกลงเวลาแก้ไปแก้ที่ใครแก้ข้างนอกไง แก้ที่ใคร ก็แก้ที่เราเองสิใช่ไหม เราจะไปแก้ทำไมข้างนอกอ่ะแก้ที่ตัวเองตัวเองสร้างทุกข์เอง สร้างทุกข์เองวิธีสร้างทุกข์ทำไง สร้างสุขสิจะได้ทุกข์ ใช่ไหม อะไรวะ ฟังแล้วหูหัก ก็สร้างสุขสิจะได้ทุกข์ สุขอะไร สุขสมใจอยากสุขหลอกใช่ไหม สร้างสุขหลอกสิอยากทุกข์ทำเป็นแล้วใช่ไหมทำเป็นแล้วใช่ไหม สร้างสุขหลอกสิจะไปยากอะไรสุขสมใจอยากอะเรื่องไหนก็ได้อะสร้างไปเถอะเดี๋ยวทุกข์เอง เพราะอะไรวันที่ไม่ได้เดี๋ยวก็ทุกข์ วันที่ไม่ได้เดี๋ยวก็ทุกข์วันที่ไม่ได้เดี๋ยวก็ทุกข์ นะ มันต้องมีสักวันแหละที่ไม่ได้ใช่ไหม มันต้องมีสักวันแหละที่มันพลัดพรากจากเราใช่ไหม เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปมันต้องมีสักวันแหละที่มันดับไปไอ้ที่เราอยากได้ มันต้องมีสักวันแหละที่เราไม่ได้ดังใจหมาย เพราะมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปและที่สำคัญแต่ละคนเคยทำชั่วมาหาที่ต้นที่สุดไม่ได้มันต้องมีสักวันแหละวิบากร้ายนั้นขวางไม่ให้เราได้ใช่ไหม แล้ววันนั้น คุณจะรู้ว่า นรกมีจริง ทุกข์มีจริงเราจะรู้ว่านรกมีจริงทุกข์มีจริง นะอย่างนี้เป็นต้น ใช่ไหม แล้วใครสร้างล่ะ ก็เราสร้างเอง ก็เราไปอยากได้สุขสมใจอยากเองมันไม่ได้ก็ทุกข์เองใช่ไหม เออแต่ถ้าไม่อยากได้มันจะทุกข์ไหมมันก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมไม่ทุกข์ก็ ผ่องใสสุขสบายใจไร้กังวลแล้วไม่มีทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลตลอดกาลเลย
ในโลกใบนี้ไม่มีอะไรมีค่า
อย่างนี้เป็นต้น
เท่ากับปัญญาที่จะพาเราพ้นพบ